สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย setup นะครับ เบื้องต้นเนี่ยทาง shop ทำการเปลี่ยนสาย setup แล้วก็เรียกค่าที่ดีที่สุดของกีตาร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ งาน fret เนี่ยทาง shop แก้ให้เป็นบางช่วงบางส่วนนะครับ จุดที่เกิดปัญหาก็ทำการแก้ไขแล้วก็ลบจุดผิดพลาดของกีตาร์ตัวนี้ไปนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยควรมาทำการแก้ไขงาน fret ที่ดีนะครับ มาทำการ refret ที่ดีนะครับกีตาร์ก็จะเล่นได้ดีกว่านี้ แล้วก็มาแก้ไขในเรื่องของชุดสะพานตัวนี้นะครับทำชุดสะพานตัวนี้ใหม่ทำองศาตัวนี้ใหม่นะครับกีตาร์ก็จะเล่นได้ดีสมบูรณ์กว่านี้ ในขณะนี้ให้ใช้งานแบบนี้ไปก่อนนะครับ เป็นรายการเปลี่ยนสายแล้วก็ setup แล้วก็แก้งาน fret เป็นบางช่วงนะครับ ลองใช้งานดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากกีตาร์ตัวนี้มันเป็นกีตาร์เก่า มันเป็น เอฟ จี Series นะครับ สองศูนย์หนึ่ง Japan นะครับ ตัวนี้เขาจะมีอายุประมาณ สามสิบ กว่าปี แต่กีตาร์ สามสิบ ปีนี่สภาพดีนะครับ น่าจะ สามสิบ กว่านะครับ ตัวนี้ เพราะตัวนี้เขาเลิกผลิตไปละ setup มาเนี่ยกีตาร์มันไปเสียงเหมือนพวกกีตาร์แบบ สิบสอง สายครับ ผมเคยเซตสิบสอง สายที่มัน เอฟ จี Series ก็เสียงประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนเซตนี่จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ หลังเซตก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากให้กีตาร์เขาเล่นดีกว่านี้ เราควรจะทำงาน fret แก้งาน fret จริงจังนะครับ กีตาร์ของทาง shop เนี่ยทำไปแล้วบางทีมีส่วนที่สมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางส่วนก็สมบูรณ์ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ต้องยอมรับหนึ่งข้อด้วย เพราะว่าเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ไข เกี่ยวกับอายุกีตาร์ด้วย เกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ไขด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะดีทำแล้วจะ perfect ทุกตัวนะครับ มันอยู่ที่ขั้นตอนการทำขั้นตอนการแก้ไขด้วยนะครับ แต่สำหรับกีตาร์ตัวนี้ทางพี่เจ้าของเป็นผู้เริ่มต้นหัดเล่นใหม่ แต่ว่าพี่เจ้าของเนี่ยชอบในกีตาร์วินเทจเก่าญี่ปุ่นมาก ก็เลยไปจัดซื้อจัดหากีตาร์พวกนี้มา แต่โชคดีนะครับที่กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ที่สภาพดี เป็นกีตาร์สามสิบกว่าปีที่สภาพดีนะครับ ในอนาคตเราเล่นเราใช้งานแบบนี้ไปก่อน ในอนาคตถ้าอยากได้ performance กีตาร์ที่ดีกว่านี้ อยากได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ แจ้งได้นะครับ เราสามารถทำเพิ่ม add เข้าไปเพิ่มได้ ณ ตอนนี้คือดีมากๆแล้วนะครับ ดีสำหรับกีตาร์ตัวนี้แล้ว เดิมทีเนี่ย action ของกีตาร์เขานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสายใหม่ setup ใหม่แล้วนะครับ เดิมที action ของกีตาร์เขามันพ้นไปนี่นะครับ จุดหนึ่งหกศูนย์นะครับ ขึ้นไปถึงนี่เลย ตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับเนี่ย action เขา ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อี เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ action นี้เป็น action ที่ดีที่สุดของกีตาร์ตัวนี้แล้วนะครับ เล่นง่ายเล่นสบายคุมง่าย เราปรับในเรื่องของงาน fret ลบจุดปัญหาของมันบางส่วนออกไปด้วยนะครับ กีตาร์ก็เลยเล่นได้ดีขึ้น แต่ในอนาคตเดี๋ยวค่อยให้พี่เจ้าของเขาใช้งานแบบนี้ไปก่อนเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตก็มาตามแก้ fret refret อย่างที่ทาง shop บอกนะครับ กีตาร์ตัวนี้ก็จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาอีกนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ